ครับขณะนี้ 15:15 นาที เนาะตรงมากเลยครับ 15 นาฬิกาแล้วก็15 นาทีนะครับตอนนี้ ไปต่อเลยครับพี่น้อย ไปกันยาวๆเลยครับ สาธุครับผม <laughs> คุณแม่
เก็บด้วยเก็บดอกไม้ด้วยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะครับ
ดอกไม้นะครับเอา
พวงมาลัยหลวงตาให้คืนนะคุณแม่เด้อ หลวงตาให้พรด้วย ดอกไม้คุณแม่เก็บไว้บูชาพระเลยนะครับ ท่านจับ ท่านไม่ได้จับแน่นนะครับเนาะ นะครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับที่ถ่ายทอดให้ญาติธรรมได้รับชมในขณะนี้ ทางนี้น้ำอ้อยจะเยอะมากนะครับ
เยอะครับ
ทำเองไหมคุณแม่ อ๋อทำเอง
เขาเรียกแป้โยแป้โย ภาษาไทยใหญ่เรียกแป้โยครับ
อ๋อ
นี่แป้โยแป้โย
คุณแม่บอกว่าทำเอง โอ้นี่น้ำอ้อยเยอะมากครับ ท่านทำน้ำอ้อย ทานเองแล้วก็มาถวายหลวงตา นะครับมาถวายหลวงตาบุญชื่นนะครับก็สาธุอนุโมทนาบุญ นะครับกับพี่น้องญาติธรรมทุกท่านทุกคนเลย นะครับ สิ่งของที่นำมาถวายยกไว้รอนะพี่นะ สิ่งไหนที่จะถวายยกขึ้นนะครับ สิ่งไหนไม่ถวายนะครับไม่ต้องยกครับผม
สิ่งไหนที่จะถวายหลวงตายกขึ้นเลยนะครับ
นะครับ
ยกขึ้นเลยนะครับถวายหลวงตายกขึ้นเลยนะครับ
สาธุสาธุครับผม นี่พี่น้องเป็นภาพบรรยากาศพี่น้องชาวอำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับตอนนี้มาถึงแล้วกล้วยด้วย กล้วยด้วยคุณพ่อ ไม่จับรู้อยู่ว่าถวายจับไว้ก่อน <laughs> สาธุครับผมวางได้คุณพ่อวางได้ ท่านบอกว่าถวายนะครับแต่ว่าหลวงตายังไม่ได้เคาะให้เนาะ ท่านต้องเคาะก่อน หมายถึงว่าท่านรับนะครับ
ประมาณ2มันไม่มีนี่ผมไม่มีโทรศัพท์
อ้าว โรงเรียนครับปู่
อยู่โรงเรียนเหรอครับปู่
เขาวัด12นี่คือลักเมืองนะครับลักกิโลจะเริ่มที่ลักเมืองครับแต่เฉลยลักเมืองมาเมื่อกี้เจอลักเมืองแล้วประมาณ500 เมตรละ น่าจะเหลืออีกนิดนึง
สาธุสาธุ จับน้ำก่อนครับ
คุณตั้มหรือเปล่าคะ
ครับพี่ สวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะตามมาตั้งหลายจังหวัดแล้ว
โอ้ยขอบคุณครับผม พี่เก็บไปเป็นน้ำมงคลได้นะวางลงแล้วครับแล้วก็ตรงไหนที่จะเป็นน้ำมงคลเก็บไว้นะครับครับผม พี่น้องบอกว่าตามมาหลายจังหวัดนะครับ นะครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศ <laughs> สาธุครับผม วางได้นะคุณแม่นะหลวงตาผ่านแล้ววางลงได้ครับผม โอ้ร้านขายเยอะครับทางนี้ ร้านขนมหวานก็เยอะ น้ำอ้อยน้ำตาลสดเยอะครับ สาธุครับผม อันนี้คุณแม่ กิโลพี่2 กิโล ตาจันเริ่มหอบแล้ว สาธุสาธุครับผมมาตาจันเกือบถึงเส้นชัยแล้ว อีก2 กิโล นิดนะครับ สาธุสาธุครับ ก็กลัวแต่โทรศัพท์หล่นลง ในร่องน้ำนะครับมีร่องน้ำด้วย นี่ร่องน้ำ ต้องจับโทรศัพท์แน่นๆเลยครับ หล่นในร่องน้ำนี่จบกันเลยนะครับ มีโทรศัพท์ถ่ายให้ญาติธรรมได้รับชมแน่นอน เตรียมยกน้ำนะพี่นะยกสิ่งของ
นะครับหลวงตาท่านไม่รับปัจจัย ของถวาย
ปัจจัยท่านไม่รับนะครับ
ยกแล้วเงยหน้าขึ้นนะครับ เงยหน้าขึ้นมองหลวงตานะครับ ของที่จะถวายหลวงตายกขึ้นนะครับ
อ๋อ เขาบอกว่าตอนนี้เหลือ2 โลนะครับพี่เหลือ 2 โลจับ
มงคลได้
GPS แล้วเหลือ2 โลจะถึง
ถวายหลวงตาก่อนนะครับ
ครับผม สำนักงานสาธารณสุขอำเภอขุนยวมครับ ตอนนี้อยู่หน้าสำนักงานสาธารณสุข นะครับอำเภอขุนยวม น้ำนะครับยกไว้รอนะพี่นะสิ่งของที่เรานำมาถวายยกไว้รอครับ ยกไว้รออันนี้
นี่อะไรคะนี่
อะไรคุณแม่ ส้ม
หมูส้ม
โอ้หมูส้มนี่พอดีเลยนะ <laughs> หมูส้ม
เป็นระบบ
หมูส้มนะครับ ส้มหมูเนาะ ส้มหมูทางนี้ท่านเรียกว่าหมูส้ม ทางบ้านผมก็เรียกว่าส้มหมูครับ อันเดียวกันนะครับ
ของถวายยกขึ้นนะครับของถวายยกขึ้นถ้าหนักให้แตะเอานะครับให้แตะเอาถ้าหนัก ให้แตะนะครับให้แตะ ถ้าเป็นแค่งั้นยกพักแล้วแตะเอา
ตัวนี้ด้วยพี่ตัวนี้ด้วย สิ่งของที่เรามาจับทุกอันเลยนะครับ นะครับ
เงยหน้าขึ้นมองหลวงตาเลยนะครับไม่ต้องก้มหลวงตาท่าน
ครับขณะนี้ผมก็อยู่ด้านหลัง พี่น้องเราจับไว้ก่อนคุณแม่
อย่าลืมเย็นนี้ทำวัดเย็นนะครับ
อยู่ด้านหลังพี่น้องญาติธรรมของเราแล้วก็ถ่ายเก็บภาพบรรยากาศไว้นะครับเนาะ เพราะว่าไปเดินข้างหน้าเดี๋ยวจะเกะกะท่านนะครับเอาภาพ ด้านหลังจะได้เห็นหน้าหลวงตาด้วยนะครับเนาะ ฮะ มี FC ฝากของด้วย โอ้มี FC ตาจันบอกว่ามี FC ขอบคุณครับผมมีอะไรบ้างคุณจัน
ไม่รู้ครับไม่ดูครับ
เดี๋ยวไปดูตอนเย็นเนาะ <laughs> น่าจะเป็นอะไรไม่รู้ยังไม่ได้เปิดดูครับ
จะได้กำลังใจนะครับหลวงตา
เอาพี่ทำไมไม่ออกไปรับพรยังครับ อ๋อรับพรแล้วเนาะ รับพรมาแล้ว
จับน้ำครับ
ยกน้ำไว้ก่อนนะครับผม
ยกขึ้นนะครับน้ำถวายยกขึ้นนะครับอันไหนที่จะถวาย
ระยะทาง2 กิโลนี่
ขึ้นนะครับ
ญาติธรรมน่าจะเยอะมากครับน่าจะเยอะมากด้านหน้านี่ ข้างหน้านี่ชุมชนเยอะไหมพี่ เยอะใช่ไหมโอ้ยาวไปเลยนะครับพี่ๆบอกว่ายาวไปเลย นะครับ ข้างหน้านี่พี่น้องเรายาวไปเลย ตอนนี้มาถึงหน้าธกส.กรุงไทยครับธกส.เฮ้ย ไม่ใช่ธกส.ครับญาติธรรมผมพูดผิดมาถึงหน้าธนาคาร กรุงไทยนะครับสาขาขุนยวม <laughs> โอ้ยเมาแดดแล้วครับ สาธุครับผม
ยกขึ้นนะครับยกขึ้นน้ำถวาย
ถึงหน้าธนาคารกรุงไทยนะครับ ยกขึ้นไปก่อนนะครับ กล้วยด้วยนะพี่นะ ยกกล้วยด้วย สาธุครับผม นะครับนี่ตาท่านเมตตาทุกคนครับ
อันนี้แบ่งกัน
เอา นี่ก็ <laughs> ยืดขึ้นครับ ก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ สถานีตำรวจภูธรขุนยวมนะครับท่านก็มารับพรจากหลวงตาบุญชื่นนะครับเนี่ย ท่าน นะครับนี่ตอนนี้หลวงตาท่านธุดงค์มาถึงโรงพักเพื่อประชาชน สถานีตำรวจภูธรขุนยวมนะครับ ในขณะนี้ครับญาติธรรม เป็นภาพ บรรยากาศสดๆนะครับที่ได้ถ่ายทอดให้ญาติธรรมได้รับชมตลอด ทั้งวันแล้วก็ทุกวันนะนี่ตัวเล็ก
แต่น้ำน้องแต่น้ำแต่น้ำถวายต้องแต่น้ำหรือยกน้ำนะครับ ถ้ายกไม่ได้ก็
ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับผมตอนนี้ถึงสถานีตำรวจภูธรขุนยวมแล้วนะครับสวัสดีทุกคนทุกท่านครับ